เอาละครับมาติดตามชมการสูบสระ กันต่อ เอาคือเก็บไว้แท้ลุง เอาคือเก็บไว้แท้ บกแล้วบ่
มันสิบวกได้ละเลยน้อยเดียว
โอ้น้อยเดียวกันเลยใส่เครื่องเดียว โอ้นี่
น้อยเดียวอาจารย์
โอ้ได้พ่อแล้วเนาะ
กลางแน่เลยบ่
นี่พ่อท่านบกเด้อนี่เด้อ
กลางแน่แล้วมันตีเลย แต่ปาดเลย
ถังมาแล้วบ่ ถังมาแล้วบ่
ยังอยู่
ถังปลาบ่ท่านมา นี่กลับแล้วนี่ เอามาเบิง นะครับ ใกล้สิบกแล้ว ใกล้จะบกแล้ว ใช้รถไถเครื่องเดียวครับเนี่ย รถไถสุดยอดครับ ทำได้หลากหลาย คูโบต้า ช่วงนี้ก็หาจับปลา ให้อยู่ข้างบนครับนี่ การเหมาปลาครับพี่น้องปีนี้ ปลาอยู่ในน้ำบ่มีผู้หูครับว่าหลายหรือบ่หลาย แต่ว่าตัวหนึ่งโคโลอยู่นั่นแม่นบ่นั่น แม่นปลาบ่นั่น ไม่ <laughs> บ่แม่นปลาเด้อไม่ เอาอีกสักครู่ก็สิบกแล้วครับพี่น้องครับ เหมาปลา 4,000 นี่สิ ได้กำไรหรือขาดทุนมาล่อรุ่นกันนะครับ ครับ
การที่พ่อได้กินครับสวัสดีครับ
ปลาไปยังไหนปลา
ตอนนี้ผมกำลังสูบปลาอยู่ครับรับจ้างเพิ่นแต่ว่าปลาครับพ่อได้กินอยู่บ้างครับ
พอได้กิน
ครับแต่ก็สิบ่หลายเท่าที่ควรนะครับ
สิบ่หลายทอปีกาย
ครับผม
เป็นหยังคือบ่ค่อยหลายปีนี่
มันก็บ่ค่อยสมบูรณ์ครับ
รอ
ครับ
น้ำกันมาไว้อยู่นะ
มาไว้อยู่ครับแต่มันแรงโน่น3 เดือนครับ
โอ้มันแรงโดนช่วงปลากำลังวางไข่
ครับผม
แล้วก็ทิ้งช่วงไป
ครับทิ้งช่วงไป
แล้วก็มาอีกที่รุ่นกระท่วมเลย
ครับท่วมเลยครับ
โอ้
ตายเบิดครับ
ปลาลูกปลาตายเบิดบัดนี้ปีนี้ก็เลยส่งผลให้ ปลาบ่ค่อยไหลสาบอกใหญ่เลยนี่เนาะ
ครับผม
สาบอกใหญ่เลยนี่ ถ้ามันมีปีที่แล้วเท่าไหร่ก็ปีที่แล้วนั่น
ปีที่แล้วก็จะหลายเติบอยู่
โอ้ปีที่แล้วนี่หลายๆครับ
แต่ว่าปีที่แล้วก็สมบูรณ์แน่อยู่ครับ
อ๋อปีที่แล้วได้หลายเนาะ
ครับผม
นี่ตัวนี้เขาน่าสิเหมาไว้ เท่าไหร่อะ
ครับประมาณ 4,500 ครับ
4,500
ครับผมรับจ้างครับ สูบให้เพิ่น
รับจ้างสูบให้เพิ่น
ครับผม
โอ้นี่รับจ้าง3เครื่องเลย
นี่ครับ
เหมาสูบนี่หลายไปไหนเอา
เครื่องละ500ครับน้ำมันออกเอง
โอ้สามคันนี่ 1,500
ครับผม
คือเหมาสูบน้ำนี่ 1,500 ครับ
ครับน้ำมันเพิ่นออกเอง
มันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับผม
บ้านนี้เจ้าของผู้เหมาก็ถ้ามาจับปลาเอาซื่อๆนี่
ครับผม
โอ้มาลุ้นกันนะครับ โอ้ผู้เหมากับลงทุนเนาะ
ครับลงทุน
เสียงโศกเบิ่งเนาะ
ลูกน้องเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ย
ลูกน้องกับบักหลายคนหนึ่ง
ครับผม ครับผมเก็บทิปคนไปแล้วครับอยู่นี่
น้ำมันเนี่ย สิเหลือจักบาทล่อรุ่นกัน
ครับรอรุ่นมั้ง
ปลานี่บ่ต่ำกว่า500 โลฮอดบ่
บ่ฮอดดอก มา 30-40 โลนี่ได้บ่ครับ
<laughs> 30-40 โลสิได้บ่เอา
ครับแล้วมีการมันผ่านอยู่30-40 โลนี่ปีนี้มันสิผ่าน 40 โลบ่
นี่ 40 โลสิได้บ่รุ่นกันปลาใหญ่เด้
ประมาณครับผม
ปลาน้อยกะ
ปลาน้อยก็ตั้งหาก
ตั้งหาก
คัดแยกออก
คัดแยกออกแต่ว่าเฮารุ่นปลาใหญ่
ปลารุ่นปลาใหญ่
โอ้เบิ่งทางมันหัวปลาคอนี่ก็พอว่าไปแว่อยู่เด้
ทำไข่ไก่นี่แหละครับ
เนาะมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับว่าพาว่าไข่ไก่ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นละ
ซ้ำไข่ไก่นั่นแหละ
ครับ
ไข่นกคือสิบ่แม่น
บ่ คือสิบ่เท่าไรดอกเว้ย ผิดไปแล้ว
รุ่นน้ำกันครับพี่น้องเอาใจซอย
ครับผม
ผู้เพิ่นเหมาครับพี่น้อง
ครับ
เฮาก็เอาใจซอยเพิ่น
เอาจากเพิ่นได้มาได้เงินละเอาเท่าไหร่
แต่เฮานี่ก็ซอยเต็มที่ละสูบน้ำออก
ครับ
น้ำออกเลิกนี่เนาะ
ครับ
สูบแต่เมื่อคืนพุ่นบ่
ถูกต้องขึ้น
ตั้งแต่เมื่อคืน
แม่น
ตั้งแต่เมื่อวาน
6 โมงครับ
6 โมงแลงจน
มาพัก4 ทุ่มครับ
ทอด4 ทุ่ม
ครับมาเริ่มที่4ครับ
มาเริ่มสูบอีกตี 4
หอดตอนนี้กำลังสีแห้งครับ
ตอนนี้กำลังแห้งครับน้ำไหลครับเบิ่งกันน้ำ
ขนาด3 เครื่องเลยนี่
3 เครื่อง
ไอ้ต้นนี้พัก2 เครื่องครับสูบเครื่องนึง
พัก2 เครื่อง
เครื่องบกเลยล่ะ
คือบ่ผูสูบ3 เครื่องโนด
บ่ได้มันบ่ฮอดน้ำบ่ฮอดก้าน
โอ้น้ำบ่ฮอด
อีข้านใหญ่เครื่อง
น้ำบ่ฮอด
ครับมันจะเฮ็ดแล้วมันจะเบิดแล้วนี่
เอาสีบกแล้วสีบกแล้วเนาะเอา รอรุ้นจับปลากันครับ
ครับด้วยปุ่มๆนั่น
โอ้สวัสดีครับเจ้าของสาตัวนี้ จับตัวใหญ่นี่ไม่หยังล่ะ จับตัวใหญ่มาโซ่เบิ้ง อ๋อไล่ปลาลงน้ำแล้วบาดเนี่ย พี่น้องครับใกล้สิบกแล้วใกล้สิได้เห็นปลาแล้วครับพี่น้องเอ้ย รอรุ่นน้ำกันเด้อ อ้าวสิกลับแล้วตอนนี้เสียวเครื่องไปขึ้นเขาแล้วพี่น้อง รถไถนา ติดง่าย มันสิอยู่ในขีดตมครับพี่น้อง เห็นน่ะก็คือหาเก็บบักหอยครับพี่น้อง บักหอยจูบ บักหอย ได้ปลาใหญ่บ่ นี่นะครับมาเบิ่งบรรยากาศเพียงเท่านี้สักก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปรอติดตามชมการจับปลาครับเนาะ ครับฟิว พอกันเท่านี้สักก่อน